คะตอนนี้
ก็
เห็นว่าหมูแพงกิโลหมูแพงขึ้นแล้วต้นทุนเป็นยังไง ขายหมูปิ้งก็
ก็หนักหน่อยครับ หนักหน่อยครับ
หนักหน่อย แต่ราคายังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม ยังให้ลูกค้ากินเหมือนเดิมครับ
โอ้ยังห้าบาทเหมือนเดิม
ห้าบาทเหมือนเดิม
ไม่ได้ขึ้นราคานะคะ หมูปิ้งนี่ นี่ก็มียิงบาร์โค้ดได้ด้วยเออเอาหน่อยจักสิบไม้
อันนี้สี่สิบอันนี้ซาวสามกองห้าสิบไข่น้อยอ่า
ไข่มดแดงสวัสดีค่ะ มาชมตลาดยามเช้าเมืองธาตุพนมกันนะคะ มาชมกันเลยค่ะหน่อหนังเข้มค่ะท่านของเท่าไรจ้ะนี่
มัดละร้อยจ้ะ
มกยังไง
หมกปลาเนื้ออ่อนปลานางน้อย
อ๋อโอ้นี่เด็กนี่เนาะ
อืม
เออมันจะแซ่บจ้ะ
อันมกปลานี่ปลาใหญ่อันนี้ก็ปลายอดปลาพวงตัวน้อย
มีปลายอด อันนี้พันปิ้ง
อืม
นี่ครบอันนี้
ครบ <laughs>
โอ้นี่แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กอ่า
อ๋อแกงขี้เหล็ก
อ่าแกงขี้เหล็กตักให้เบิ่ง <laughs> กระดูกหมู
เออเป็นแซ่บนะ
หนังเค็มสองอย่าง
จ้าจ้า เออ
<laughs>
ใส่นี่น้ำเข้มอยู่พ่อม
จ้า
ผักหลายอันหลายแนวนะคะผักเยอะแยะมีกล้วยด้วย
อันไหนเนาะฮะ
ชิ้นชิ้นเลยค่ะไข่มดแดง
เอาไหมคะ
เออ
เอามือออกมาไหนกับเงินน่ะ
กล้องเท่าไหร่จ้ะ
อันนี้สี่สิบอันนี้ซาวสามกองห้าสิบไข่น้อยอ่า
ไข่มดแดงไข่น้อยเออตลาดยามเช้าเมืองพนมชมบรรยากาศมีหลายอันหลายแนวนะคะนี่หมกฟักมันใหญ่ๆเลยนี่มะระนะคะมะนาวพริกมะเขืออ๋อหลายอันหลายแนวนะคะเลาะตลาดยามเช้านี่กระหล่ำ
ลดราคาให้ครับ
อันนี้สามห้าสิบหรอ
ไหนครับ
เนี่ย
โอ้ซาบาทครับซาวเดี้ยวครับผม
โอ สามห้าสิบขายไม่ได้กำไรครับ ไม่ขายครับแบบนั้นนะครับ
เอาอันเดียว
มีกล้วยข้าวโพด ทุ่งอะไรหอย ทุ่งอะไรจะเฮ็ด
เก้าสิบบาทจ้า
นี่ล่ะ
อันนั้นสี่สิบห้าค่ะ
อืม
อันนี้ห้าสิบ บวก
ตรงนี้ห้าสิบ
จ้าห้าสิบจ้า
ก็เอาพวกนี้ ค่ะ วันนี้สาวอ้อธาตุพนมก็พามาชมบรรยากาศตลาดสด ธาตุพนมนะคะ มีอย่างขายในนอกนี่หลายอย่างปลาหมึกปลาหมึกก็มี ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกธรรมดา ปิ้งปลาปิ้งไก่ อ่า โอ้ยมาเบิ่งหมูปิ้งกันนะเนี่ยร้าน หมูปิ้งร้านนี้นี่สาวอ้อเนี่ย หมักร้ายค่ะแซ่บ
ปิ้งไส้กรอก
มีไส้กรอกหมูปิ้ง หมูปิ้งไม่เท่าไรจ้า
ไม้ห้าบาทครับ
ไม้ห้าบาทโอ้ยยังราคาเดิมนะ
ราคาเดิมครับ
หมูแพงเป็นยังไงคะตอนนี้
ก็
เห็นว่าหมูแพงกิโล หมูแพงขึ้นแล้วต้นทุนเป็นยังไง ขายหมูปิ้งก็
ก็หนักหน่อยครับ หนักหน่อย
หนักหน่อยแต่ราคายังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม ยังให้ลูกค้ากินเหมือนเดิมครับ
โอ้ยังห้าบาทเหมือนเดิม
ห้าบาทเหมือนเดิม
ไม่ได้ขึ้นราคานะคะหมูปิ้งนี่ นี่ก็มี ยิงบาร์โค้ดได้ด้วย เอ่อเอาหน่อยจัก สิบไม้นะคะ
สิบไม้นะครับ
ค่ะ
ข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
แจ่วด้วยแจ่ว แจ่วคนแซ่บเลยค่ะนี่แจ่วบอง หมูปิ้งร้านนี้นี่กินมาตั้งนานแล้วโอ้ยแซ่บหลายค่ะ
สิบไม้เอาแถมด้วยนะครับ
ค่ะแถมด้วยโอ้พ่อค้าใจดีด้วยหมูแพงแล้วยังใจดีน้ำค่ะนี่
เอาแจ่วไหมครับ
แจ่วแจ่วน้ำจ่า แจ่วก็อร่อย
อ่าแจ่วอันนึง
หมูแพงแต่ว่าราคา ยังคงเดิมนะคะห้าบาทคือเก่าค่ะ อยู่ตรงตลาดโต้รุ่งนะคะเด้อนี่เดินเข้ามาก็เจอเลยตรงนี้เนี่ยแซ่บหลาย สาวอธาตุพนมรับประกันแล้วค่ะนี่ว่าแซ่บ ตรงนี้เลยนะคะ อ่าพ่อค้ายกโป้หน่อยค่ะ
ครับผมครับเยี่ยมครับ
ค่ะ